แม่ กำลังแบบว่า เสียใจแต่ไม่แคร์ เสียใจแต่ไม่แคร์ไปเราลุยกันเถิด run วงการ TikTok เราต้องไป run วงการ TikTok เลยไหนเลเวเนตบอกว่า ไหนดูซิ ดาวดัง TikTok เลมอนเนต เดี๋ยวเราจะไปดูดาวดัง TikTok เลมอนเนตกัน แป๊บนึงนะครับ ผมขอเอาไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวดูซิดาวดัง TikTok ดูดิดาวดัง TikTok อยู่ไหนนะ ต้องดูคลิปโอ้โหคนถูกใจโคตรเยอะเลยอ่ะ เขาทำคลิปลงแบบเยอะมากเลยอ่ะ ดูของผมดิของผมแม่งไม่มีเชี่ยอะไรเลยอ่ะ แป๊บนึงเดี๋ยวให้ดูโปรไฟล์ตัวเองกัน <laughs> ไม่ก็เอามาติดตามก็เอามาดูไงคือจริงๆอ่ะไม่ได้อยากเล่นแค่เอามาดูเฉยๆนึกออกปะ เอามาดูเฉยๆเอามาดูเอามาส่องอ่ะเนี่ยดูที่ผมอันนี้ไว้นี่อันนี้ผมชอบอันนี้นี่ผมชอบอันนี้มากเลยไอตัวเขาเนี่ย <laughs> ผมชอบไอตัวนี้มากเลย
Chocolate.
초콜릿
巧克力。
チョコレート。
ช็อกโกแลต
Chocolate.
เนี่ยผมชอบดูไอตัวนี้มากเลย ตอนแบบเนี่ยหน้าตอนมันเปรี้ยว น่ารักปะ นั่งดูอะไรพวกนี้นะ เออเรามานั่งดูดาวดัง TikTok ก่อนแป๊บนึงดาวดัง TikTok
หลายของอ่ะ ตู้มันเยอะแล้ว
ใช่
ครับ
มีกูขายคนเดียว
คิดถึงเหรอครับ
เมื่อไหร่แจ็คกี้จะเลิกหลงตัวเองเนี่ย
เอ้าก็ให้ผมเป็นคนคิดถึงคุณคนเดียวก็พอไง
รู้สึกสมเพชตัวเองบ้างไหมที่แบบทำตัวแบบเนี้ยฮะ
โอ้โหโคตรแรง
ชักนมเหรอหรือว่าไง
อะไรนะ
ผมไม่ได้ชักนมใช่ไหม
เกี่ยวอะไรกับชักนมไม่ทราบ
ผมไม่ได้อยู่ลักกี้ใช่ปะผมไม่ได้ใส่สูทฟ้าใช่ไหมเดี๋ยวกระทืบให้ด้วย
เกี่ ยวอะไรเดี๋ยวไม่ใช่แล้วแจ็คกี้
พี่เรามันเก่าไปแล้วใช่ไหมล่ะ
เลิกพูดถึงคนที่เขาเลิกกันไปแล้วได้ปะเลิกกันไปนานแล้วนายก็รู้ว่าเหตุผลเพราะอะไรอ่ะ
เลิกกันอะไร แล้วทำไมต้องมีใหม่อ่ะพี่เรายังไม่เห็นมีคนใหม่เลย
แล้วเรามีคนใหม่ตรงไหนอ่ะรู้เหรอถึงมาตัดสินเราอ่ะ
ก็เดี๋ยวก็มีก็เดี๋ยวก็มี ฮอตด้วยนี่เขาบอกเดี๋ยวนี้ฮอตด้วยนี่ฮะ
เรายังไม่ได้มีใครเลย
พูดไปน้อง พูดไป
แล้วถึงจะมีมันก็สิทธิ์ของเรา
น้องพูดไป
ก็ไม่ได้ว่าอะไรไงก็แค่บอกว่าเดี๋ยวนี้เลิกไป
ไม่ได้ว่าแล้วมาพูดประชดทำไมอ่ะฮะ
ก็ลืม
น้องพูดไป
กลัวคุณมีคนอื่นแล้วทำให้พี่ชายเราเสียใจไง
น้องพูดไปน้อง
ห่วงแทนคนในแก๊งอย่างเงี้ยนะ
ใช่เราห่วงความรู้สึกเขาเฉยๆอะ
น้องพูดไปน้องดีน้องรักน้อง love
โอเคงั้นก็เลิกกับพี่เราไปแล้ว
ก็เลิกไปนานแล้วไง
กันแค่นั้นแหละ
ไปนานแล้วไง
ก็จบกันไป
นานแล้วไง
แล้วมีใหม่กระทืบคนใหม่ให้ด้วย
แจ็คไม่มีสิทธิ์ทำแบบนั้นนะ
ได้ฉากแล้วกูรู้มึงได้ฉากแล้ว
ดิ
ไม่แล้วคืออะไรเรื่องชักนมเมื่อกี้คืออะไรเกี่ยวอะไรไม่ทราบ
เราแค่ถามเฉยๆไงเพราะว่าเราเมื่อวานเรามาแล้วเราได้ยินมันถามว่าอาตี๋อยากมีลูกเขยไหมครับ
เขาไม่น่าจะหมายถึงเรานะแจ็คกี้น่าจะเข้าใจผิดหรือเปล่า
หมายถึงฟ้าใจเหรอถ้าถามอาตี๋ว่าอยากมีลูกเขยเปล่า
น่าจะหมายถึงฟ้าใจแหละ
งั้นก็ไม่มีอะไรนี่
แต่เราแค่สงสัยในสิ่งที่แจ็คกี้พูดเฉยๆว่าถ้ามีคนมาจีบเราแล้วคือแจ็คจะไปกระทืบคือเกี่ยวอะไรไม่ทราบ
เราก็พูดเล่นไปงั้นแหละเราแค่เป็นห่วงความรู้สึกพี่เราเฉยๆ
คือดูดบ้องเยอะเกินไปเหรอ
ฮะ
หลายของอ่ะ
ครับ
ดูดบ้องเยอะเกินไปตอนที่แบบคนดูเยอะหน่อย
อันนี้เล็มจริงจังนะคืออาเฉินอะ แล้วไม่อยากเห็นพี่สาวเล็มเสียใจแล้วอะ
โอ้ยฟังอยู่ได้ยินพูดได้ฟังอยู่ พูดได้ฟังอยู่อยากให้เสียใจก็พูดได้อยู่นี่ไม่
ตามมาฟังทำไมเนี่ยอาเฉินจะทำตัวแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่อะฮะ
เมื่อไหร่จนกว่าที่เล็มจะบอกว่าให้ทำตัวเร็วๆแบบนี้ต่อไปอะ
จะไป
ชอบทำอะไรขัดใจคนอื่นยิ่งเวลาคนอื่นไม่ชอบก็ยิ่งอยากทำ
สอเสือขนาดนี้นะ
ครับจริงๆแล้วไม่ใช่แว่นอกเล่ของพี่บีมพลังใบแต่มันคือแว่นของเจ๊ไฝทำไข่เจียวปู
จะล้ออะไรก็ล้อไป
รู้แล้ว
อย่าล้อเล่นกับความรู้สึกก็พอละครับ
แว่นเจ๊ไฝโอเคมาจากไหนรู้แล้ว
คุณเล็มโกรธผมหรอทำไมผมทำอะไรผิดเหรอคุณเล็ม
ไม่ได้โกรธค่ะ
คุณเล็มเก็บมีดก่อนได้นะครับ
เจ๊ไฝไข่เจียวปู
แล้วคุณเล็มไม่ค่อยได้จับมีดบ่อยซะด้วย ใส่ถุงมือก็ดีนะครับเดี๋ยวมือพร้อง
ปกติอยู่นู่นก็ถือตลอดนะคะมีดอะ
มีดหั่นหมูหรือเปล่าครับคุณเล็ม
เฉินไม่ต้องไปทำงานหรอคะที่ดูเหมือนว่างมากเลยนะคะเนี่ย
ว่างสิครับคุณเล็มนานๆทีผมจะเจอคุณเล็มนะครับเอ๊ะผมไปทำอะไรทำไมคุณเล็มถึงแบบว่าจงแบบว่ามาถึงเกลียดชังอะไรผมขนาดนั้น
มันก็มีเหตุผลมากมายให้เกียรตินะคะเฉิน
เป็นเพราะว่าผมเรียกคุณเล็มว่าเล็มไข่เจียวปูอย่างเงี้ยหรอ
เล็มไข่เจียวปูคืออะไรคะ ไม่รู้จัก
คุณเล็มใส่แว่น
แล้ววันนี้เฉินยิ่งพูดเพ้อเจ้อไปใหญ่แล้วนะสงสัยจะว่างมากแล้วเขา
ไอ้โจทำมาจากไหน
แบบเรื่องอื่นแล้วเนี่ยตอนเขามาบูลลี่แว่นเล็มด้วยนะเขาบอกว่าเล็มมาเหมือนเจ๊ไฝ
นี้ ก็เลยเอามาจากมันนี่แหละไข่เจียวปู
ผัดไทยประตูผี
เขาบอกว่าเล็มใส่แว่นเหมือนเจ๊ไฝอ่ะ นะ
หมดแล้วหมดอันไหนคนดูเยอะๆบ้าง 200 300K
นั่งคนเดียว
ฮัลโหลว่าไงบอย
ไม่ทราบว่าคุณอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่บ้านครับ
อยากไปหาจังเลย
ก็มาดิ
ก็ได้วันนี้ได้
มาใช่ไหมจะได้รอที่หน้าบ้าน
เอาคุณจะมาหาผมหรือเปล่าล่ะถ้าคุณจะมาผมคุณก็หาได้เลยครับ
แล้วคุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหน
กระจายคนไปทั่วเมืองแล้วครับ
กระจายคนทั่วเมืองอะไร
ส่วนสมาชิกของผมที่มีอยู่ตอนนี้ประมาณ115คน
คุณอย่าพูดเพ้อเจ้อได้ไหม
ผมพูดเล่นอันนี้ผมพูดเล่น
อยู่ไหน
ไม่บอกไงก็ไม่บอกอ่ะ
แล้วสรุปจะมาไหมจะได้รอถ้าไม่มาก็จะได้ไปหา
คุณลองเดาดูคุณเล่ม
คุณเหลี่ยม
เล่มโรงพยาบาลกันไงเมื่อกี้
คุณเหลี่ยมเล่ม
เมื่อกี้พวกคุณอยู่หน้าโรงพยาบาลกันนี่
อะไรคุณรู้ได้ไงว่าคุณแบบคุณได้สเกลเตอร์มาหาผมอย่างนั้นเหรอ
ใช่
แล้วผมต้องย้ายละงั้นเดี๋ยวผม
ย้ายทำไม
บ้านคุณแล้วกัน
ย้ายทำไม
ผมก็ต้องโยกย้ายตลอดแต่คุณต้องหาผมไม่เจอสิ
ตอนนี้กำลังตอนตีกันอยู่ใช่ไหม
ฮะคุณหนีอย่างนี้เหรอคุณบอย
ผมอยากเอาไม้เขกหัวคุณมากเลยตอนนี้คุณเล่ม
มาสิก็มาสิคิดว่ากลัวแล้วไงเราก็อยากจะเอามีดไถทรงผมนกทรงผมไก่งอนของคุณเหมือนกันอะไก่งอนสีแดงบนหัวคุณอะ
ไปเปล่าครับเตี่ยคุณก็ใช้แล้วเนี่ยตรงนี้เฮ้ยคุณพูดแรงไปเป้า
ไม่ของเตี่ยหน้าเขาทรงดีกว่าคุณไงหน้าเขาเท่คุณหน้าเหมือนสายันสัญญาไงมันไม่เหมือนกันเข้าใจว่า
ตอนนี้ผมรู้ตัวดี
โนโตริโกนินาเตชิ
คุณพูดอะไรครับอันเนี้ยคุณอะไรครับคุณมาคิมุโนโตะอะไรครับ ตอนนี้ผมมีแต่อายิโนโมโตะอ่ะคุณจะเอาก่อนปะ
สรุปคุณจะมาหรือเปล่าเอางี้ดีกว่า
สรุปคือกูฟังมาตั้งนานกูยังไม่ได้สาระอะไรเลยเนี่ย
เอ้าอย่ามาไม่แน่ดิ
แกเขานั่งคนเดียว
สรุปที่คุยกันมาคือแบบ ไม่รู้เลยว่าคืออะไร นี่อะไรอ่ะ
Help me make it through this year. Everybody said that we wouldn't last. Give it some time, you're young, yeah. Some of the reason I love.
เดี๋ยวนี้เขา แล้ว โอ้โหเป็นดาว TikTok ต้องโอ้โหไม่ได้อะดิ หน้ามันหล่อทะลุเฟรมอะดิผมก็เคยให้ทุกคนดูไปแล้วใช่ปะล่ะหน้าตัวเองอะผมก็ให้ทุกคนดูไปแล้วใช่ปะล่ะ อ่ะถ้ายังไม่จุใจก็ให้ดูอีกทีก็ได้อ่ะ อันนี้บังได้ไงอ่ะบังได้ไงอ่ะ บังได้ไงอ่ะ ขึ้นไปก่อน อ่ะ จุใจกันไปเต็มๆแล้วกันกลัวยอดฟอร์มจะถล่มทลายอะดิ บึ๊บบับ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 เปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันไม่ไหววะ มันไม่ไหววะ มันหล่อไม่ไหว มันเกินไหมอ่ะมันเกินไปผมแบบผมไม่ไหววะ ปิดก่อนวะโอ้ย หล่อเกิน หล่อเกิน เฮ้ย นี่นะผมอยู่ได้ไงวะ
ได้เจ้า เอาเหล้าไป เอาไม่เหล้า คนเป็นคนของใจ
เอากูมาฆ่าชัด
ๆก็เชิญไปเลยถ้าเกิดไม่เชื่อผมมีอีกเยอะไม่ได้กลัวไม่ได้หมายถึงสาวนะคงเข้าใจผมพยายามก่อนหน้าที่คุณจะไปในตอนนี้เพื่อนของผมน่ะรอผมต้องรีบไป
รู้ไหมตอนนั้นอาติมาให้ตัดไปทำอะไร โอ้โห มีอันไหนที่อยากดูอีกไหม มีอันไหนที่อยากดูอีกไหม เฮ้ยมันมีอันนี้นี่
เราชื่อเล็มเล็มเป็นบอสเสาร์อาทิตย์ OC ชื่อวีนัท เรา stream อยู่ค่ายม่วงนะทุกคน เราเล่น GTA 5M มานานมากแล้วเราก็รักในการ roleplay มากด้วย role ของเราอ่ะเป็น role ลูกครึ่งก็จะพูดไทยไม่ชัด
300เลขนะคะ
ไม่ใช่ขนาดไหนลองฟังดิ
ตอนนั้นก็สนุก
เลยสวัสดีค่ะ
ขนาดพี่เอ็กอะยังวิ่งหนีเราเลย แกแบบไม่อยากคุยกับเราเลย
โอ้ยมีงานมีงานมีงานด่วนมีงานด่วน
จะว่าไปทุกวันนี้แกก็ยังไม่ค่อยอยากคุยกับเราเท่าไหร่
ไม่ได้ไม่ได้
ยังหนีเราอยู่เหมือนเดิม
ไปได้คนเดียวหรอคะทำไม
ใช่คนเดียวไปไม่ได้
ตอนเข้าเมืองใหม่นะเราโดนรับน้องแบบโอ้โหเนี่ยตอนเจอด้วยกับนายทาน ตอนนั้นคือแบบโดนแกล้งสารพัดเลยอะจะว่าไปก็คิดถึงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ยังไงก็ฝากตัวด้วยนะคะ สวัสดี
หมดแล้ว มีอะไรกัน
คุณเหี้ยในละคุณคนไม่เจริญหรอกพวกมึงไอ้เหี้ยหลอกเจ้านะวันหลอกเหี้ยควาย
เนี่ยเตี๋ยเราเองชื่ออาตีเรามีน้องสาวชื่อฟ้าใจน้องชายชื่อต้มจืด แล้วก็มีปาวานอีกคนนึงนะ ปกติอะเตี๋ยจะไม่ค่อยดูแลพวกเราจะเน้นให้ดูแลกันเอง
เปล่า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 
อันเนี้ยศึกล่าสุดที่เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารซิกซิกตีร่วมกัน แล้วก็ปกติก็ไม่ค่อยได้เจอเตี๋ยเท่าไหร่เพราะเวลาไม่ค่อย
รีวิวพี่สม OC หน่อยครับโอ้โหกูอยากจะตบปาก
เราอ่อนแอเตี๋ย
ไม่รีวิวอะไรกูน้อง
เลยนะไม่เคยปล่อยให้รู้สึกเหมือนอยู่ตัวคนเดียวเลยเนี่ยอย่างอันเนี้ยตอนฟ้าใจจะฆ่าตัวตายเพราะเจตี้
ไม่มีคำว่าคิดสั้นฆ่าตัวตายแน่นอน
ยังไม่แต่งใช้คำนี้กฐินยังไม่มีงานแต่งเกิดขึ้น
แต่ตอนเนี้ยคือปล่อย
ดูชิว่าใครจะไม่ก็เป็นเชยโบอะคาเดมี่กำลังเปิดแบบ กำลังเปิดลีกต้องพูดอย่างนี้กว่าเชยโบอะคาเดมี่กำลังเปิดลีกต้องพูดอย่างนี้ หมดแล้วว่ามีอะไรแบบเยอะๆบ้างอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืมเข้าเมืองนะ โหเข้าไปตึมแล้ว ใช้ด้วยครับวันนี้มีเปิดลีกเปิดลีก อันไหนมีอันไหนไหมนี่ลอง search กันนะ เฮ้ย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 แท็กมาเต็มเลยอะไรอ่ะแท็กอะไรมา แป๊บนึงดูก่อน
อันนี้คือใครชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมชื่อเดลครับ
ชื่อเดล
ครับ
เฮ้ยของวันไหนอ่ะ
ที่บอกว่าชอบเจเจนะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรครับ
อ้าว
อย่าชอบครับ
ผมขอเหตุผลนะครับ แล้วทำไมผมถึงจะชอบเจเจไม่ได้อะ
เพราะผมกำลังจะเป็นแฟนเขาไง
อุ๊บ อุ๊บ
โหดมาก
อุ้ยอยากได้ทำแบบนี้น่ารักเนี่ยด้านหลังด้านหลังอ่ะ
ห้ามพอแล้วจะร้องเพลงไม่
โหดมาก ออกมาเลย
อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร มองบน ได้ดอกกุหลาบอีกละ ได้ดอกกุหลาบอีกละ
อันนี้ไงข้างล่างนี่ไงเดี๋ยวริปเปอร์เนี่ยใช่เปล่า
ไม่ใช่นี่มันซาเวท
มึงมา
มึงมานี่มึงจุดดิมึงจุดดิ
กูฟังวออยู่
เลี้ยงหมูวิดไนท์เลี้ยงหมูวิดไนท์
เลี้ยงหมูมิด
เลี้ยงหมูมิดไนท์แล้วกูเคยเลี้ยงไหมล่ะพี่ พูดอะไรให้มันรู้เรื่อง ที่ไหน
เลี้ยงหมูมิดไนท์ เลี้ยงหมูมิดไนท์
บนบ้านไหนแล้วโอ้ย
บ้านก็ไม่เคย
พูดอะไรบางวันเนี่ยฮะ
อันนี้ไงข้างล่างนี่ไงเดี๋ยวริปเปอร์เนี่ยใช่เปล่า
ไม่ใช่
เลี้ยงหมูมิดไนท์ เลี้ยงหมูมิดไนท์ ปล้นบ้านก็ไม่เคยปล้น ไปปล้นบ้านแล้วไปปล้นบ้าน ปล้นได้มันมีเป็นล้าน
และพัทยาซิตี้นั่นแหละบันเกิดกูอยากรู้ชีวิตกูเรียวไม่เรียวแนะนำให้มึง
ต้องเพลงต้องร้องว่านี่ Familie City นี่แหละบ้านเกิดกูเย็ด
กูเดินสายกันอยู่ใน familie city จะไฟออตาแล้วแต่ว่าผมไม่ได้คิดดิที่นี่มันอันตรายตอนพวกคนไม่จริงพวกกูไม่ never cry never go again ตอนนี้พวกกูไม่โคตรจะใช้บอกกูร้าย no ไปรายการจะคิด familie city พวกมึงต้องลอยไปใช้กับชินโด people in my hand กู pistol for one
คัดตัง
เฮ้ยแต่พี่อันนี้พี่พูดจริงๆนะเว้ยคือกูเคยคุยกับแฟนพี่ไว้ว่ากูอยากได้พวกมึงมาร้องในงานแต่งนะอันนี้จริง
เฮ้ยพี่ไปดิ
อันนี้งานแต่งอันนี้พี่พูด
ไอ้ของไอ้งานของงานแต่งแล้วเดี๋ยวงานบวชกูมาเลยตารางงานบวชกูใกล้ละ
งานบวชผมต้องร้องเพลงอะไรไอ้พี่
แบ็คแบ็ค
ไปงานบวชโกนหัวโฮยโฮ
มาร้อง
โฮยโฮเย่เช็คไมโครโฟน
Yeah man โฮโฮ man โฮ yeah man goddamn โฮโฮ man อะไรเงี้ย
จะเป่าคาถาแมน เฮ้ยแต่พี่อันนี้พี่พูดจริงๆนะเว้ยคือเคยคุยกับแฟนพี่ไว้ว่ากูอยากได้พวกมึงมาร้องในงานแต่งนะอันนี้จริง
เฮ้ย
งงอะไรอ่ะ
เนี่ย
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวนะ ไอ้ยังไม่เหมือนอย่างกับแกะเลยวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้อะ
ไอ้นี่ที่ใครอ่ะมันเหมือนอย่างกับแกะเลยอ่ะ มึงเคียวไอ้เหี้ยก๊อปเลยนะ
แล้วรู้อติว่าเขายืนอ้วนอะไรตรงนี้วะ
กูไม่รู้
อ้วน
คนขายชุดโอโกวาครับซามีดาอะไรอ่ะ
มึงเต้นให้เขาดูดิเต้นเต้นเต้น
คนขายชุดโกโกวาครับสามีดา
ที่ไหนอ่ะ มาแล้วลูกจ้าชุดโอโกวาที่หนูอยากได้ชุดโอโกวาที่หนูอยากใส่อาตีร้องเย่แจ็คกี้ร้องว้าวถ้าเจอชุดโอโกวามันจะซื้อจากโลตัส
ขอร้องละไอ้เหี้ย งงอะไรอ่ะ
เนี่ย
ฉลาดจัง
งงอะไรอ่ะ
ถ้าหยุดความเจ้าชู้ว่าหยุดได้แล้ว
ใครดูของผมอ่ะใครดู
ไว้ฟังสองคนครับไปละ
เธอชอบคนใต้ไหมพี่ตีถามเรนดี้ก็ชอบคนใต้ไหมอ่ะ
ชอบคนใต้ไหมอะโน
แล้วพี่ไอ้เหี้ยอันนี้หนักจริงพี่ พี่ตีเชิญมาแล้ว
กูแพ้เสียงมาร้องแบบนี้
ไอ้จุ้น มาแล้ว
ดูใครจะตายดูอยู่
ขอบคุณซ้ำหนึ่งเดียวด้วยนะครับคุณพลขอบคุณครับ
ไม่เอาตังค์มา4 1 6 1 8 6 1 9
ให้ตังค์น้องหนูหน่อยให้ตังค์น้องหนูหน่อย
หมดแล้ว
ได้ไหม
ฟ้าหนูก็ฟ้าผ่าด้วย เปิดตัวจริงเลยอ่ะ
ไปหาคนชื่อเอ็มของเราปะ
ฟ้าไม่ต้องเข้าหรอกทำไมอ่ะ ไม่รู้
ผีรักเราทุกเธอเผลอรักเธอ OC
อะไรนะ แป๊บนึงผมฟังไม่ทัน
ผีรักเราทุกเธอเผลอรักเธอ OC
คือ
ผีรัก เราทุกเธอเผลอรักเธอ OC
ผีรักเราทุกเธอ อ๋อโอเค ยังไงกว่าจะแปลได้ เมื่อกี้ อันนี้มาอีกแล้ว ไปไปไป พี่รักเราทุกเธอ แล้วมันไปเผลอรักเรา OC ได้ยังไงวะ มันไปเวนั้นได้ยังไงวะ งงวะ ไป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  เดี๋ยวค่อยมาต่อครับ สำหรับ คลิป TikTok